มาตอบคำถามนะคะที่ว่ามะละกอมีลายขาวๆนะคะ อยู่เต็มต้นจะต้องทำยังไง วันนี้น้อยหน่ามีวิธีมาบอกค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมมี2อย่างค่ะ มีพริกแกงนะคะ กับยาฉุนยาเส้นเรานี่ละแล้วเราก็นำยาฉุนค่ะ มาแช่น้ำนะคะ1คืนค่ะ แล้วก็ละลายพริกแกงนะคะ แล้วเราก็เอา2อย่างนะคะ มากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ และเมื่อเรากรองเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาใส่ป๊อกกี้ฉีดกันค่ะ เขย่าให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ฉีดไปที่ต้นมะละกอของเราได้เลยค่ะ ข้อมูลดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็แชร์แบ่งปันให้เพื่อนๆด้วยนะคะ